ชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืม ชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา
เอาได้แล้วน้องคุณแสนนั้นได้แล้วเบอร์สาม เอายิง เรียบร้อยโก โกโก นาคุณแสนได้ตีเสมอแล้วนะครับ
สวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรในสู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไป
กลับบ้านปลอดภัย
ขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตาย จะจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้